สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้าวันพุธครับมื้อนี้ครับ เตรียมของออกไปขายคือเก่าครับผม นี่เตาสุดท้ายแล้วครับ เตาสุดท้ายสิเป็นปลาดุกย่างเนาะครับเนาะ เริ่มมันจะออกแล้วครับปลาดุกครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งกับข้าวครับว่ามื้อนี้มีหยังกินแหน่นะครับเนาะ สิละครับ ถ้ามันเริ่มออก เฮาก็เริ่มเร่งไฟได้ครับ เบิ่งทันแหน่บ่ทันแหน่ก็มีดำมีหยังแหน่นะครับเนาะ เป็นธรรมดาครับ นี่ครับ อีกเตาหนึ่งครับผม ไก่ก็ย่างไปแล้วครับส่วนหนึ่งครับ ไก่ย่าง โอ้ ดำดำดำครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกับข้าวกันครับ มื้อนี้มีหยังกินแหน่นะครับเนาะ เช้าวันพุธพุ้นนะครับ ไก่ส่วนหนึ่งที่ย่างไว้แล้ว เริ่มจะสว่างแล้วครับ ครับ นี่ครับ ผู้จัดการ ดำๆ ผู้เก่าครับ ตักคือเก่า มื้อนี้มีหยังกินแหน่ผู้จัดการ
ลาบปลาดุก
ครับ มี
ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกครับ เมนูแรกครับ นี่ครับ ตัก 20 บาทครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็เอาผักโรยหน้าครับเนาะ ไหนลองเอาโรยให้เพิ่นเบิ่งกันนะครับ เมนูต่อไปเห็นยังครับพี่น้องครับ โอ้ ปลาสิไหม้เนาะ เสียงไฟแฮงครับ นี่ครับ 20 บาทครับพี่น้องครับนี่ เมนูต่อไปก็สิเป็น
แกงหน่อไม้
ให้ผู้จัดการไปพลิกปลากันครับ มันสิไหม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดครับ เมนูนี้ก็ 20 บาทคือกันครับผม เมนูต่อไปครับ ต้มยำปลานิลครับ ชิ้นละ 20 บาทครับนี่ อีหลีเด้อครับ ขายอยู่หม่องเก่าครับ บางแวก 104 ครับนี่ ปลาตัวหนึ่งก็ตัดแบ่งครึ่งนะครับเนาะ ใส่ใบบักขามอ่อนพร้อมได้ครับ เบิ่งครับ ชิ้นละ 20 บาทครับ ก็ถือว่าเสริมๆ กันไปนะครับเนาะ นี่ครับที่ตักแล้วครับ ต้มปลาครับนี่ นี่เบิ่งผู้ตักพูด ซ้ำหน้าผู้ตักเลยครับ ชิ้นละ 20 บาทครับ เฮาก็เฮ็ดเสริมกันไปครับผม เมนูละนิดละหน่อยนะครับเนาะ พอมีรายได้ครับ ช่วงนี้ก็อยากขายยากเป็นธรรมดาครับ เศรษฐกิจบ่ดีนะครับเนาะ พี่น้องเฮาก็บางคนก็บ่มีงานเฮ็ดครับช่วงนี้ รถประจำตำแหน่งผมครับ เตรียมสิออกแล้วครับ ใช้ 20 บาทพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ 20 บาทพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ เบิ่งปลาครับบัดนี้ โอ้ ให้ผู้จัดการนำครับบางหันนะ เดี๋ยวผมพลิกปลากันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะออกไปขายของนะครับเนาะ จะได้เตรียมให้เรียบร้อยครับ ตอนเช้าๆ ประมาณนี้แหละครับ อยากถ่าย <coughs> ให้เบิ่งอยู่ครับ แต่ว่ายามเช้ามันสิยากนะครับเนาะ ขายของสิเป็นจังซี่แหละครับ เจ้าหนึ่งครับผม เดี๋ยวมันสิไหม้นะครับเนาะ คลิปนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ารับชม ขอบคุณที่กดติดตามให้ครับ สวัสดีครับ